วันนี้เราจะไปกินโรงไหนกันดีว้าว
ชีวิตติดคอนเทนต์
เล็กจังอะตัวอักษร
ลงห้า
ลงห้าห้า
อ่าจริงอ่ะ
ไกลปะ ไกลปะ
จริงอ่ะแก
ไกลบอกเลย
โลห้า
โอเค โอเคปะ
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้กินโลห้า
จริงอยากกินค่ะ อยากกินดมทองอยู่แล้ว
รู้สึกอยากกินอะไร รู้สึกโลห้า
ดมทองกับโลห้าห้าเหมือน
รู้สึกว่าไกลกว่าโดมทองอีก แล้วก็ไม่ได้เอาร่มมา แต่ตอนแต่ตอน
ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยได้ออกกำลังกายนะคะ
พูดอีกที พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังใครอยากจะฟังมาตั้งนานอะไร
อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยได้ออกกำลังได้ออกกำลังกายได้ออกกำลังกายได้ออกกำลังกาย
และนั้นจะเป็นไร พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
สวัสดีค่ะ วันนี้เธอเที่ยวไทยช็อต EP เจ็ด
สวัสดีค่ะ
รู้สึกไงกับตึกโรงอาหารห้าห้าบ้าง หรือเรียกห้าสิบ
รู้สึก เอ่อ เราต้องรีบไปเรียนแล้วค่ะ
ถูก เราต้องเรียกไปเลยครูเทน
แต่ว่าอาหารอร่อย อาหารอร่อยให้เยอะ แต่ว่ารอนานค่ะ
ถ้าเยอะ อ่าทำไมรอนาน บอกสาเหตุพี่ได้ไหม
เขาทำคนต่อคน คนต่อคน คนต่อ อุ้ย
อุ้ย <laughs> คุณรู้สึกไงกับโรงอาหารห้า
ก็แถวสั้นกว่า แต่รอนานกว่า
โอ้ย คนดูดูกล้องสั่นหมดแล้ว งั้นไปก่อนละแค่นี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ transition
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ โอ้ยตีมาก
สวัสดีค่ะ
ดีมาก อันนี้เป็น vlog half day in เตรียมอุดมมาเราไม่ทำ one day เพราะว่าเราเพิ่งคิดได้
เออใช่เราคิดว่าเมื่อกี้
แต่ตอนนี้พักกลางวันแล้วเราทำไม่ได้แล้ว งั้นเดี๋ยว half day ไปก่อน สวัสดีค่ะ เจ๊แป้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้วค่ะ
เจ๊แป้ว
อันนี้ชื่ออะไร
อ่า
ออย
พี่พี่ก้าวคนนี้ชื่อ เจ๊
ค่ะ
ป้ามินนี่ป้ามินนี่
ป้าเลยเหรอ
ป้ามินนี่ เจ๊แป้ว แล้วก็ก้าวเอง
ตอนนี้
วันนี้เรากำลังเดินไป
กลับห้องจริงๆ เราต้องรีบแล้ว
<laughs> จริงๆต้องรีบแล้วเพราะข้ามได้เป็นข้าวคณิตศาสตร์ของครูเทนนะคะเจ็ดนาทีเหรอ
ใช่ แต่วันนี้ครูอุเทนไม่มานะคะที่เราเจอคือตัว
แต่เมื่อเช้าเราเดินเจอครูอุเทน
ไม่แต่แต่เช้าเรา เออ
ตัวปลอมไง
ตัวปลอมช่วงแก คือเขามีตัวปลอมด้วย
เดี๋ยว ต้องมี transition ด้วยเนี่ยได้ยินเสียงอ่อนไหมคะทุกคน
ทานสิชนี่ค่ะ ออด ออดที่ดีที่สุดในเตรียมอุดม
โอเค ไปเจอกันที่ห้อง transition
ไปที่ห้องดีกว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงห้องแล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบที่เอ็น
เย็น <laughs> เป็นไงบ้างสำหรับตึกเก้าเก้าตึกไม่ตึก
ก็ดีนะ แต่เมื่อกี้เจอครูวิชัยก็เลยชิ่งก่อนเลย
อ่า
ไป
ก็
รีวิวห้องโชว์ห้อง
รีวิวห้องกันดีกว่า ขออนุญาตเปิดประตู ขออนุญาตใครอะ <laughs> ขออนุญาตใคร แกว่าอายมะอาย ท่องเที่ยวไทย EP เจ็ด
บอกครึ่งวัน
half day
เอ็มเจยังไม่มา
เฮ้ยแกใครอ่ะ
ของเอ็มเจ
สวัสดีฮะ
โอ้ย เหมือนเป็นไอ้นี่เลย เหมือนเป็นนายพลอะอันนี้คือรายการ
ท่องเที่ยวไทย EP เจ็ดแปดเก้า
EP พิเศษดิ
EP พิ
EP พิเศษแล้วกัน
EP สิบ ไม่พิเศษ
EP พิเศษ
พี่หวาน ต่อไปเราก็จะเรียนคาบครูอุเทนนะคะ ซึ่ง
นั่นเอง
เป็นคาบที่น่าเบื่อมากๆไม่ใช่น่า
เดี๋ยวเราไปแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่า
เบื่อ ไม่ใช่เอาใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัดออกตัดออก
เราแค่ เราแค่ ตัดออกไหมตัดออกอากาศ
เออ ตัดเอาไอเดียไปออกอากาศ ซ้ำๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่น่าเบื่อหมายถึงว่าเราทำโจทย์ได้เยอะเกินไปจนน่าเบื่อ
อ๋อใช่
เออ นั่นเอง
ถึงแม้ว่า
เราต้องไปสัมภาษณ์ครูเทนไหม
ถึงถึงแม้ว่าเราจะตกก็ตาม
ไปละ แกไปอ่ะ
อันนี้ของพิมพ์
แม่ของเรา
เอาละ
ของเรานี่ของอาริเก้าเจแป้วพลอย
เอาฉันเป็นท้าพลอยฉันเป็นพลอย
ไอ้ไม่ใช่ชื่อมด
ใครคือพลอย
มด เจมด
อ่า เราชื่อมดนะคะทุกคน
เจมดชลบุรี
อ่า
เจมดชลบุรี เจแป้ว
อันนี้เจ๊แป้วเจ๊แป้วพัฒนาการ
เจแป้วพัฒนาการ
เจ๊แป้วผมมาก
ไปแกแค่นี้แหละ เดี๋ยวครูเขาก็มา หรือไม่มา
transition transition
ถ้า transition
ต่อให้มีน้ำตาหยดมารดใจ ต่อให้ความโชคร้ายพัน
โอ้ยดำมากแกรู้สึก
ใช่
รู้สึก
ก็มันเป็นอะไรไม่รู้
รู้ รู้สึกยังไงกับการเรียนคณิตศาสตร์ครูเทน
คือจะบอกว่า เรียนปิน
บอกว่าเรียน
เรียนไม่เข้าใจเลยจำได้อย่างเดียวโซยสี
เซลล์เหล็กนึ่งกล้วยเจียงกล้วยเจียงเซลล์เหล็กนึ่งแวอูน่าอะไรค่ะ เดี๋ยวไปต่อวิชาภาษาอังกฤษกันดีกว่า
ได้ค่ะ transition transition
transition เร็วค่ะ
นั้นนะครับ
นี่
อ่ะตรงนี้นะครับ ในลักษณะงานของ Next Point Number One คือเขาจะให้
อยากเข้ากล้องไหมป่ะ
ในเอ่อในตัวที่เน้นสีดำเนี่ยเขาจะให้คำมาสองคำเป็นลักษณะของ past tense สองโครงสร้างนะครับ แล้วก็ให้เราดูว่าโครงสร้างในประโยคนั้นๆ มันเหมาะสม
สวัสดีค่ะ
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 อันนี้พักสิบนาท
เอพักสิบนาทีคาบที่คาบระหว่างคาบ
ี ที่เอ็น
หกคาบที่หกถึงคาบที่เจ็ด
ทำไมเรียนสังคม
ไป ใช่แล้วพิมพ์ก็ทำ liquid หายก็เลยต้องซื้อ liquid
มันพัง เอ้ยไม่มันหมดแล้ว
เราอะมี liquid ให้ยืมทำไมไม่ยืม
ไม่มี
เสยไหม พูดอะไรหน่อยสิไหม
มีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะพูดไหม
แกรู้ป่าวว่าห้องเราอ่ะนี่อย่านี่อย่าไปเล่าให้ใครเลยนะ
ใคร
เดี๋ยวตัดออกเลยนะตัดเสียงออกเลยนะ ไม่คือว่ามันมีเรื่องว่า
ใคร เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจยัง
เออเออ
เออ เคยดูคลิปพี่แมนนี่ไหม
เฮ้ยเพิ่งทำสากรให้เขาดูสิ
พูดได้ไงดีมันอยู่ในสากลแล้วลิ liquid อยู่ไหน
ก็รีวิวสากรไม่ใช่อยู่ตรงเคาน์เตอร์
อ้าวทำไมแกซื้อ liquid นั้น
นี่คือเทปนี่คือเทปอยู่ตรงเคาน์เตอร์ อ่า นี่นะคะ เป็นเครื่องเขียนนะคะ นี่นะคะ
เร็วๆเขามองแล้วมั้ง
เดี๋ยวเขา
เขามองแล้วมั้งแกไม่ไหวแล้วประเทศไทย ซื้ออะไรหน่อยสิ
ซื้อก็ซื้อมันมันอยู่ตรงเคาน์เตอร์ไง
ไม่ทราบ
อันนี้คือแบบติดอะไรไปไหน
ไปแล้ว แกก็ไปซื้อเดี๋ยวรอข้างนอกโอเคปะนั่นนะคะคุณผู้ชม เรื่องเช้าสายวันนี้ ได้อะไรมา
นี่คือจริงๆแบบแบบเทปมันหายไปไหนไม่รู้อะ
เดี๋ยวคืออะไรเขา เขาบอกแล้วว่ามันไม่ม
อันละสามีสิบไอ้ตรงนี้มันเขาเรียนกันอยู่สิ
ใครเรียน
ก็เขาเรียนแล้วไง
อ่างั้นอ้อมข้างหลังอะ
เออ
แต่คนเยอะอะเวเนสอิเล็กตรอนมั้ง
อันนี้นะคะคือผลของคนเรียนเคมีเยอะเกินไป
มีอะไรพูดปะ เคมีช่วง
เรียนจนหล่อ
รู้จักครูศรีประภาปะ
ไม่รู้จะอ๋ออ๋อ
ไม่รู้จักเรือคนลื่นด้วย
อันนี้ก็เพื่อนเรานะคะ
อันนั้นไม่ใช่เพื่อนเรานะ เป็น
เอาไม่ใช่เพื่อนเราคืออะไรเหรอคะ
คนคนที่
จะบอกว่ารัก
ใช่สังขะมาก
บอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่
สังขะ based learning แกว่าเพื่อนเหรอปะหมดแล้วนะ
ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้ง
พูดอะไรหน่อยดิไม่งั้นจะกลับขึ้นห้องแล้วนะ
เออมันขึ้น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 
แกจะเข้าห้องน้ำเหรอ
ใช่ไปไปให้ไปรีวิวห้องน้ำไหม
รีบๆรีวิวห้องน้ำอะไรใช่ว่าฉันจะเข้าไปในห้องน้ำจริง
เอาคนมันเหมยเหมย
เออเหมยลี่
เอออยู่ตรงนี้
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้ามาหาเธออะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
那你这上请你三毛菜。
ไม่ได้ อย่าเข้าไปด้วยไม่ใช่ถ้าถามผู้ชมสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
อันนี้คือกำไรที่สวยที่สุดในโลก
มันเป็นในยายนุ่นด้วย
สวยช่วง
นี่สวยทุกช่วงช่วง
มันมัน
ช่วง
เช้าสายบ่ายเย็น
มี มันมีชื่อยี่ห้อว่าแผ่นแผ่นลาโด
โพลาแดม
ราคา
เลย ไปเลย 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 ไปเลย
หกสิบล้านบาท
ลานช่วง
ไม่ใช่หกสิบล้านกีบ เอ้ยมันเท่าไหร่หกสิบล้านกีบน่าจะแพงอยู่นะเอาแล้วกดหยุดไง กดหยุดให้หน่อย
ข้อไหนเป็นจอจานก็ตอบจอจาน ข้อไหน error ก็ขอให้ error เยอะๆได้ถูกกันเยอะๆนะครับนะ ขอให้เขียนอัตนัยมาเยอะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอ ก็ขอจบ ขอจบบอกไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าตอนนี้กำลังมีการแกล้งกันอยู่นะ ทุกคนก็อาจจะ
ให้ท่านผู้ชมดู
ใช่อะเดี๋ยว ถ้าถ้าคลิปถ้าคลิปแกล้งออกแล้วเดี๋ยวแปะคลิปแกล้งไว้ในนี้วิดีโอนี้ด้วยหลัง
อืมได้ค่ะ
เป็นเครดิตจบ โอเคปะ
ได้ได้ได้เอ้ยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิป vlog เต็มๆเนาะอันนี้ครึ่งวันก่อน
เราเต็มเต็มๆพรุ่งนี้
กับแซนดี้โม ไม่เป็นไรครับ ยาย่าอุรัสยา
ค่ะ
ไปค่ะ บ๊ายบาย transition transition
บ๊ายบายค่ะ เจอกันจ้า